สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงสุขภาพดีกับหมอฟื้นฟูนะคะ ท่านผู้ชมโดยเฉพาะผู้สูงวัยคงจะมีความอยากรู้นะคะว่าในเรื่องของการฟื้นฟูเกี่ยวกับความจำสติสัมปชัญญะและก็การรับรู้เนี่ยมันมีการฟื้นฟูอย่างไรได้บ้าง หรือเราจะมีวิธีการรักษาอย่างไรได้บ้างนะคะ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของ การฟื้นฟูเกี่ยวกับความจำและก็การรับรู้นะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญที่มาร่วมสนทนากับเราในวันนี้ได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภาริศวงศ์แพทย์ อาจารย์เป็นแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูของโรงพยาบาลสำโรงการแพทย์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการรับรู้สติปัญญานะคะ รวมถึงความจำด้วย แต่อยากจะถามอาจารย์ อยากจะให้อาจารย์อธิบายให้ท่านผู้ชมได้ทราบก่อนว่า ในมิติของ การรับรู้สติปัญญาแล้วก็ความจำเนี่ยมันมี องค์ประกอบอะไรบ้างคะ
สิ่งที่เราเรียกว่าสติปัญญาหรือความสามารถในการรับรู้หรือสมรรถภาพสมองเนี่ยฝรั่งเรียก
ค่ะ ค่ะ
cognition ใช่ไหมครับ
ค่ะ
cognition มันเป็นสิ่งไม่ใช่สิ่งเดียว แต่มันเป็นสิ่งที่ประกอบด้วยความสามารถหลายอย่าง เช่น ความจำความคิด
ค่ะ
การใช้ภาษา ซึ่งผมคิดว่าวิธีมองเนี่ยเรามองแบบนี้จะดี
ค่ะ
ว่า ขั้นที่หนึ่งเลยเนี่ย ถ้าเราเปรียบเป็นลูกตาตื่นอยู่เนี่ยคือมันต้องมีความตื่นหรือความหลับก่อน
อ่าค่ะ ค่ะ
ก่อนจะพูดถึงเรื่องระดับการรับรู้เนี่ย
ค่ะ
ต้องมี alertness
อันนี้คือการตื่น
หรือ attention ครับเมื่อมีการตื่นแล้วต้องมีการเลือกรับรู้ได้เราเรียกว่ามี attention มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
ความสามารถที่จะมีสมาธิอันนี้เรียกว่า attention
ค่ะ
อันที่สองเราบอกว่า <coughs> ความสามารถเนี่ย attention เนี่ยเหมือนไฟฉาย เมื่อส่องไปแล้วเนี่ย
อืมค่ะ เราจะทราบว่าเป็นอะไรอ๋อค่ะ
เรา จะเห็น ว่าเป็นอะไร เราเรียกว่า visual perception คือ
ค่ะ
perception คือการประมวลผล
ค่ะ
แสงเข้าตาผมเนี่ย ผมยังไม่รู้ว่าเป็นรูป คน
อืมค่ะ
สมองต้องไปประมวลผลก่อนบอกอ๋อนี่เป็นรูปคน คนผู้หญิง ชื่อนี้รู้จักอย่างนี้
อืมค่ะ ค่ะ
ถัดไปนอกจากประมวลผลสมองประมวลผลเกี่ยวกับการรับรู้แล้ว สมองยังต้องประมวลผลเกี่ยวกับ การ <coughs> วางแผนการเคลื่อนไหว เช่นผมเซ็นชื่อ หรือผมหมุนปากกาเนี่ยผมไม่ต้องคิดแล้วมันมีโปรแกรมอยู่
ค่ะ ค่ะ
ผมเดินเนี่ยบางทีผมไม่ต้องคิดเรื่องการเดิน
ว่าจะเดินอย่างไร
มันเดินเองผมมัวแต่เล่นมือถืออยู่
ค่ะ ค่ะ
โปรแกรม หรือว่าการเรียงลำดับ sequence ของการเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งของ cognition
ค่ะ
ถัดไปนอกจากนี้ ก็จะมีเรื่องของ ภาษา
ภาษาด้วย ค่ะ
ทั้งการรับฟังเข้าใจการเรียบเรียงสื่อออก
แล้วก็พูดออกไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของ ความคิดในระดับที่สูง
อืม
ซึ่งฝรั่งเรียกว่า executive function แปลว่าคิดวางแผนลำดับว่าเราจะทำอะไรก่อนหลังสิ่งสมควรและไม่สมควร
อืม
scenario ในใจว่าถ้าทำแบบนี้จะเป็นอย่างนั้น ถ้าทำอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้
แสดงว่าในมิติของการรับรู้หรือความรู้เนี่ยไม่ได้มีในแง่ที่คนเราคิดว่าเป็นความจำอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ได้มีแต่ความจำใช่
ใช่แต่จะต้องมีประกอบด้วยตั้งแต่การรับรู้ การไฟฉายส่องออกไปเพื่อเห็นว่าเป็นอะไรและการที่เราคิดประมวลผลว่าเราจะทำ เคลื่อนไหวอย่างไรหรือตอบสนองต่อสิ่งนั้นอย่างไรก็เป็นหลายๆอย่างรวมกันใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ใช่ครับแม้แต่เราหยิบปากกาขึ้นมาแท่งหนึ่งเพื่อจะเขียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันใช้ฟังก์ชันทางสมองเยอะมาก
อืมใช่ค่ะ
ทีนี้มันจะนำไปสู่ว่า
ค่ะ
ผู้สูงอายุ
สมมติว่าผู้สูงอายุ
ที่สูญเสียสมรรถภาพทางด้านความคิดเนี่ยและสติปัญญาเนี่ยกับคนไข้ที่เป็นถูกมีก้อนเนื้องอกแล้วผ่าตัดออกไปหรือเส้นเลือดแตกในสมอง
อืมค่ะ ค่ะ เหมือนกันไหมคะ
ม
การเสียจะเหมือนกันไหมคะอาจารย์
ันคล้ายแต่ไม่เหมือน
อย่างเช่นเราบอกว่าเราเป็นความจำเสื่อมค่ะอาจารย์มันจะเสื่อมในส่วนไหนหรือมันจะเสื่อมไปทั้งหมดเลยคะ
ครับ เวลาผู้สูงอายุความจำเสื่อมเนี่ยไม่ใช่ว่าระบบความจำมันช้างเป็นตัวแทนความจำมันจะเสื่อมอย่างเดียวมันจะเสื่อมเรื่องการรับรู้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
มิติสัมพันธ์ด้วยรูปภาพอยู่ก่อนหน้าใกล้ไกลหน้าหลังเรื่องความคิดการวางแผน เรื่องการวางแผนการเคลื่อนไหว
อืม
เรื่อง attention สมาธิจดจ่อคือทุกอย่างเนี่ยมันจะลดลงไปหมดทุกมิติ
เหมือนคนที่เวลาเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ
ครับ
เรียนรู้หรือว่าทำอะไรได้เนี่ยเพราะว่ามันสูญเสียไปในหลายๆมิติใช่ไหมคะอาจารย์
ผมอยากจะเปรียบอย่างนี้สมมุติว่า
ค่ะ
สมองมีอยู่ก้อนหนึ่งเต็มๆ
ค่ะ
แต่ละส่วนของสมองก็จะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับสติปัญญาเนี่ยที่ต่างไป
ค่ะ
สมมติว่ามีรอยโรคที่ตรงสมองที่เกี่ยวกับการพูด
ค่ะ
ก็จะพูดไม่ได้หรือจะฟังไม่ได้แต่อย่างอื่นยังดีหมด
อ๋อค่ะ
แต่นี้ถ้าเกิดว่าเป็นผู้สูงวัยที่จำนวนเซลล์ในสมองมันลดลงพร้อมๆกันหมด
ค่ะ ก็คือเซลล์การรับรู้มัน
เหมือนที่บอกสมองหดเนี่ยสมองฝ่อ
ฝ่อ ค่ะ
ก็เซลล์มันน้อยลงในทุกๆแผนก
ค่ะ อืมค่ะ
ทุกแผนกก็ยังทำงานได้แต่ทำงานน้อยลงน้อยลงน้อยลงทุกแผนกอันนี้คือลักษณะผู้สูงวัยซึ่ง
อืม แตกต่างจากที่อาจารย์บอกตะกี้ว่าถ้าอย่างคนที่มีก้อนเนื้ออย่างเดียวอาจจะสูญเสียแค่บางอย่างอย่างนี้หรือเปล่าคะแต่ถ้าเป็นผู้สูงวัยเนี่ยจะสูญเสียไปในหลายๆมิติ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งนิยามของคำว่าสมองเสื่อมที่แท้จริงก็คือว่า
ค่ะ
มันต้องมีปัญหาทุกฟังก์ชัน
อ๋ออาจารย์คะถ้าอย่างนั้นเนี่ยในผู้สูงวัยเนี่ยเรามีวิธีป้องกันไหมคะ หรือมีวิธีการฟื้นฟูมีวิธีการแนะนำอย่างไรที่จะช่วยทำให้ ป้องกันหรือทำให้โอกาสที่เราจะมีการสูญเสียแบบนี้เนี่ยลดลง
ในผู้สูงอายุที่เป็นโรคสมองเสื่อมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือเซลล์สมองมันลดจำนวนน้อยลงจนกระทั่งฟังก์ชันทุกอย่างทำงานได้ลดลงเนี่ย
ค่ะ
ข้อเท็จจริงข้อจริงที่น่าเสียดายอยู่ก็คือว่าเรามักจะไม่สามารถเพิ่มจำนวนเซลล์สมองขึ้นมา
ค่ะ อืมค่ะ
ได้ แล้วก็เรามักจะไม่สามารถให้เซลล์สมองเนี่ยมันทำงานเร่งเครื่องทำงานทดแทน
อืม
จนกระทั่งดูไม่ออกได้
ค่ะ
ในเมื่อถึงวัยที่เรียกว่าหลงแล้วจริงๆเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องของการดูแลความปลอดภัย
ค่ะ อืมค่ะ
เป็นเรื่องของการกระตุ้นการทำงานของสมองเอาไว้เพื่อให้เซลล์สมองที่ยังมีสภาพทำงานได้ ถูกใช้งานเพื่อชะลอการสูญเสีย
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่มีประเด็นอย่างนี้ก็คือว่าผู้สูงอายุที่แม้แต่ที่เรียกว่าหลงแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่หลงมากการสื่อสารเริ่มจำกัดเริ่มพูดไม่รู้เรื่องต่างๆแต่สมองที่เป็นอารมณ์เนี่ยก็ทำงานอยู่
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การดูแลเนี่ยต้องครอบคลุมไปถึงเรื่องมิตินี้ด้วยว่าอยู่ให้สบายใจ
อืม
อย่างเงี้ยครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ากลับกันคือยังไม่หลง
ค่ะ ค่ะ ยังไม่หลงใช่ค่ะ
มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือว่าการออกกำลังกายพอเหมาะสม
ค่ะ อืมค่ะ
การพักผ่อนที่ดีการไม่มีความเครียดเรื้อรัง
การผ่อนที่ดี อืมค่ะ
การได้ใช้สมอง
ค่ะ
โดยเฉพาะใช้ทุกแผนกคือไม่ใช่ทำแต่ซูโดกุอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช้ทุกแผนกมิติสัมพันธ์วาดภาพ
อ๋อค่ะ
จินตนาการมิติใกล้ไกลวางแผนการเคลื่อนไหวหัดเล่นกีฬาใหม่ที่ไม่เคยเล่นหัดทำสิ่งที่ไม่เคยทำการต้องใช้ความคิดวางแผนลำดับขั้นตอนแล้วไม่ใช่เพียงแต่ว่าซูโดกุอย่างเดียวเล่นอยู่เกมเดียว
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยจะเป็นการบังคับใช้สมองครบทั่วทุกแผนก
แสดงว่าถ้าในกรณีที่เรายังไม่มีภาวะสมองเสื่อม
ครับ
เราอาจจะสามารถป้องกันด้วยการบริหารสมองในหลายๆด้านหลายๆมิติอย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่าอาจจะเล่นเกมหรือเล่นเกมซูโดกุเล่นเกมอย่างอื่นออกกำลังกายทำอะไรใหม่ๆเต้นรำอะไรอย่างนี้เพื่อบริหารให้สมองในส่วนต่างๆเนี่ยมันเอ็กซ์ไซส์อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะเสร็จแล้วแต่ว่าถ้าในกรณีที่สมองเสื่อมไปแล้วซึ่งเราไม่สามารถจะทดแทนได้ก็อาจจะเป็นในลักษณะของ
ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ
การทำให้ดูแลแล้วก็ทำให้สมองส่วนที่ยัง
ดูแลครับ
ใช้ได้มันยังใช้ได้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะอืมค่ะ
ครับ ใช่ครับใช่เลย มีสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือว่าเซลล์สมองเนี่ยมันก็ทยอยปลดเกษียณทยอยหมดสภาพไปนะครับตามอายุของเรา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยถ้าไม่มีสภาวะเรียกว่าบังคับใช้
ค่ะ
มันก็จะไม่มีแรงกระตุ้นให้เซลล์สมองที่
อืม
ยังคงสภาพอยู่ได้ทำงาน
ค่ะ
เราก็เชื่อว่าเซลล์สมองจะเสื่อมน้อยกว่ากัน คือหมายว่าต้องกระตุ้นใช้ไว้และ
อืมค่ะ
จะเห็นว่าบางครั้งเนี่ย ขบวนการเหล่านี้มันค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
เซลล์สมองมันค่อยๆลดจำนวนลงไปช้าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหมือนกับโรคอย่างเช่นอัลไซเมอร์เงี้ยเซลล์สมองลดลงเร็วมาก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทีนี้ถ้ามันลดช้าๆการปรับตัวแบบช้าๆก็บางทีทำได้ทำให้อาการมันเซลล์สมองมันค่อยๆฝ่อไปเหมือนกันแต่ฝ่อไปตั้งเยอะละก็ยังไม่ออกอาการ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เราก็จะสังเกตเห็นว่าบางครั้งเนี่ยผู้สูงอายุบางท่านเนี่ย
ค่ะ
ท่านไม่ได้ทำงานประจำเต็มเวลาแต่ท่านก็มีการใช้สมองเยอะ
อืม ค่ะ
เมื่อบังเอิญได้ไปทำ CT สแกนหรือไปทำ MRI ก็บอกสมองฝ่อ
อาใช่หลายคนมากค่ะ
แต่ว่ายังแจ๋วอยู่เลย
อาค่ะ
พูดคุยยังคมชัดแล้วก็เข้าใจเหตุการณ์ทุกอย่างสามารถคิดวางแผนใช้ได้ทุกอย่างในนี้
รู้เรื่องค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกิดขึ้นได้ยังไงก็สมองมันค่อยๆฝ่อไป
อืมค่ะ
แต่มันก็ค่อยๆปรับตัวไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเมื่อที่เราควรทำเมื่อเราคิดถึงเรื่องโรคสมองฝ่อเนี่ยหรือว่าโรคสมองเสื่อมเนี่ยเราควรที่จะ
อ๋ อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องพยายามกระตุ้นการใช้สมองไว้ ตั้งแต่ในวัยกลางคนเป็นต้นไปเลยฮะอย่างต่อเนื่องจะช่วยยืดระยะการใช้งานสมองที่ดี แต่ส่วนในเมื่อว่าเมื่อถึงจุดวิกฤตไปแล้วเซลล์สมองมันน้อยจนมันทำงานเต็มที่ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องของการดูแลจัดสิ่งแวดล้อมอย่าให้สับสนอะไรต่างๆ
อืม ค่ะ
อยู่กับต้นไม้เขียวๆครับ
อาจารย์คะแล้วเดี๋ยวนี้นะคะมันมีอุปกรณ์ง่ายๆอะไรที่สามารถที่จะทดสอบในเรื่องของการรับรู้ให้กับคนที่สงสัยไหมคะอาจารย์ว่าเอ๊ะเรามีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
การทดสอบเนี่ยแบบที่นิยมทำกันทั่วไปก็เป็นแบบทดสอบบนกระดาษ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
ก็มีหลายสำนัก
ค่ะ
สามารถเลือกใช้ได้
ค่ะ
แต่ว่าการทดสอบบนกระดาษเนี่ยจะมีข้อจำกัดบางอย่าง เช่นมันไม่มีเสียง แล้วก็เช่นมันไม่สามารถจับเวลาวัด
อืมค่ะ
performance เป็นรายละเอียดยาก
อืมค่ะ
ทีนี้เราก็ได้ทำเว็บไซต์ขึ้นมาอันหนึ่ง เราเรียกว่า
ค่ะ
thaineurotest.com
อ๋อค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราออกแบบให้มันสามารถประเมินเรื่องภาษาได้บางส่วน
อืมค่ะ
ประเมินเรื่อง attention ได้บางส่วน
ค่ะ
ส่วนพวก visual perception นี่ก็ได้บางส่วน attention ทีนี้หมายความว่าไง Thai Neurotest นะครับ THAI แล้วก็ Neurotest
THAI
ครับ
Neuro Test นะคะ NEURO
test ติดกันเลยนะครับ .com
ค่ะ TEST ค่ะ
ครับ มันก็จะมี ในโมดูลของ attention เราก็จะ มีภาพขึ้นบนจอ
ค่ะ
คนที่เราต้องการทดสอบเนี่ยเขาต้องคอยจับจ้องอยู่ว่าหน้าจอสีดำเนี่ยเมื่อไหร่ มีไฟเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีขาวขึ้นมา
ค่ะ
ต้องก
อ๋อค่ะ
ด space bar
ค่ะ
เราก็จะบอก reaction time ว่า
สามารถบอกการตอบสนองได้ค่ะ
ช้าไหม หรือว่าเราอาจจะทำ reaction time ชนิดที่เป็น choice คือ
ค่ะ
ถ้าสี่เหลี่ยมที่ขึ้นมานี่เป็นสีเขียว เอ้ย
ค่ะ
เป็นสีแดง เป็นสีน้ำเงินให้กดปุ่ม
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นสีเขียวห้ามกด
ค่ะ
ถ้าเป็นสีม่วงห้ามกดอย่างนี้
อ๋ออันนี้ก็คือจะเป็นการ test
test attention
attention ค่ะค่ะกัน
อย่างนี้ครับ visual perception เนี่ยเรายังไม่ทำไม่ถึง แต่ว่าจะมีการ ฝึกสายตาว่ากรอกตาตามเป้าได้ กรอกตาตามเป้า
อ๋อค่ะ
เรื่องภาษานี้น่าสนใจ
ค่ะ
เราทดสอบว่า ผู้ป่วยสโตรกเนี่ย
ค่ะ
เวลาฟังเสียงแล้วแยกออกไหม เช่นเสียง R กับเสียง U เนี่ย เราไม่นึกว่าคนไข้ที่เป็นสมองซีกซ้ายบาดเจ็บเนี่ย
ค่ะ
มากกว่าครึ่งนะ มีปัญหาในการแยกแยะเสียง
ไม่สามารถแยกแยะเสียงได้ใช่ไหมคะ
ครับไม่ใช่คำพูดนะ แค่เสียงแยกไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
R กับ U เนี่ย
อ๋อค่ะ
ปุ่มนี้คือเสียง R ปุ่มนี้คือเสียง U ให้คลิกว่าปุ่มไหนคลิกไม่ถูก
อืม อืมค่ะแสดงว่า เว็บไซต์ ที่ทำเป็นแอปพลิเคชันนี้
ครับ
คนทั่วไปก็สามารถที่จะเข้าไปใช้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
เราเปิดไว้เข้าไปได้แต่ความหมายมุ่งเนี่ยจริงๆก็คือว่าเพื่อให้แพทย์และนักบำบัดเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือประเมินคนไข้
อ๋อก็คือ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครที่สงสัยว่าตัวเองเป็นเนี่ยก็อาจารย์แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์
ครับ ครับ
ก่อนแล้วแพทย์ก็จะเลือกอุปกรณ์ในการที่จะใช้ประเมินที่เหมาะสมต่อไปนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่มาช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูในเรื่องของการรับรู้สติปัญญาแล้วก็ความจำนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ประเมินที่เหมาะสมครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปวดหรือความผิดปกติทางระบบประสาทอย่าลืมพบแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ